คุณผู้ชมครับ การเป็นคนดังเนี่ยบางครั้งเนี่ยฮะขยับตัวนิดนึงก็เป็นกระแสเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวกันขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ คนครับดาราก็มักจะถูกคนกล่าวหาครับว่าการขยับตัวหรือว่าลุกขึ้นทำอะไรสักอย่างนั้น เป็นการสร้างกระแสครับ วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับว่าเขาทำกันยังไง แล้วใครกันที่สร้างกระแสเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับหลังมีคลิปนางแบบสาวเซ็กซี่กระต่ายแม็กซิมหรือทันสิกายุติมิตรถูกโพสต์ลงใน YouTube ชื่อว่าหลุดกระต่ายแม็กซิมอาบน้ำโชว์เต้าซึ่งเอ่ยว่าเป็นคลิปหลุดของเธอและถูกแชร์ส่งต่อกันในโลกออนไลน์ทำเอาเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางว่างานนี้สาวกระต่ายสร้างกระแสให้ตัวเองโดยในคลิปมีเสียงเพื่อนของเธอบอกว่าขอถ่ายคลิปไปลงอินสตาแกรมและยุให้เธอถอดท่อนบนออกซึ่งเธอก็ไม่รอช้าและใช้มือปิดแทนแต่ก็ยังดูโป๊อยู่ดีค่ะสืบไปสืบมางานนี้เป็นการสร้างกระแสให้กับครีมที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองถูกด่าทั้งบางขนาดนี้ดูไปแล้วคงไม่คุ้มค่าจ้างหรอกค่ะ วันนี้ True Insider ขอรวบรวมบรรดาดาราและคนที่มีชื่อเสียงที่นิยมสร้างกระแสในโลกโซเชียลให้ตัวเองเป็นข่าวจะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ เป็นที่คุ้นเคยกันอย่างดีกับเสียงดังฟังชัดของลีน่าจังพิธีกรคนดังที่ชอบหยิบยกทุกกระแสในวงการบันเทิงขึ้นมาด่ากราดในรายการของตนเองแต่ลีลาการด่าที่ทีเล่นทีจริงบางครั้งก็ทำเอาคนถูกด่าไม่อยากถือสาเห็นเป็นเรื่องตลกขบขันไปก็มีเรียกได้ว่าดาราดังๆในวงการทั่วฟ้าเมืองไทยถูกลีน่าจังหยิบมาแชร์กันแทบหมดวงการแล้วทำเอากระแสของลีน่าจังไม่มีตกจริงๆค่ะ ส่วนรายนี้ใบเตยอาสยามถูกจับตามองทุกฝีก้าวว่าสิ่งที่เธอจงใจโพสต์ในอินสตาแกรมนั้นเป็นการตั้งใจให้ถูกด่าเพื่อเป็นกระแสเพราะไหนๆก็มีคนตั้งป้อมโจมตีเธอทุกการเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ใช้พื้นที่บนโลกโซเชียลสร้างความดังให้ตัวเองไม่มีตกอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนในวงการบันเทิงด้วยกันที่ดังที่สุดเห็นจะเป็นศึกสงครามน้ำลายกับเปิ้ลไอรินซึ่งผิดใจกันด้วยเรื่องของหวานใจหนุ่มดีเจแมนแถมเปิ้ลยังกล่าวหาว่ามิวสิกวิดีโอของเธอก๊อปปี้เปิ้ลอีกด้วยหลายครั้งที่ใบเตยรู้สึกท้อแท้แต่เธอบอกว่าไม่แคร์
ก็อยากจะเคลียร์ให้เข้าใจผ่านตรงนี้ไปเลยว่า คือหนูไม่มีเวลามานั่งสร้างกระแสหรอกค่ะ ไม่เคยอยากจะสร้างกระแสเลย มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นจริง เพราะเราทำงานหนัก
หลายครั้งหลายคราที่ในอินสตาแกรมของบุ๋มปนัดดา ถูกหยิบยกขึ้นมาตีเป็นข่าวดัง โดยเฉพาะกรณีเมื่อไม่นานมานี้ เธอได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการล่ารายชื่อหนึ่งแสนรายชื่อ เพื่อให้กฎหมายข่มขืนมีโทษประหาร ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จค่ะ แต่มิวายถูกบรรดามือไม่พายแต่เอาเท้าราน้ำโพสต์เนี่ยว่าการที่เธอแต่งตัวโป๊และถ่ายชุดว่ายน้ำนั่นแหละ ก็มีส่วนให้เกิดคดีข่มขืน ซึ่งเจ้าตัวก็รีบออกมาประกาศแขวนเต้า เพื่อยุติเสียงครหา และเดินหน้าเตรียมตั้งมูลนิธิเพื่อสังคม
จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยก็นานาจิตตังนะครับคุณผู้ชมบางครั้งบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องแค่บังเอิญจริงๆก็ได้แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะตั้งใจทำดีครับแต่ว่ามีคนที่มองโลกในแง่ร้ายก็ตีความกันไปต่างๆนานาผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวนั้นรู้ดีที่สุดนะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่เอาเป็นว่าถ้าเกิดตั้งใจทำดีก็ขอให้ทำต่อไปก็แล้วกันนะครับเอาใจช่วยครับเรื่องดีๆมันน่าส่งเสริมกันอยู่แล้วเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องอาถรรพ์ความรักเจ็ดปีครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ